อันนี้เป็น sugar glider ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีเขาเรียกสี creamino ครับ
ค่ะ
creamino ตาแดง นี่ก็จะมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย
มีเยอะเลยวันนี้ ค่ะ
ถ้าเป็นไซส์นี้ก็อยู่อายุประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนครับ
โอ้นอนหลับกันเหรอลูก
มันหลับครับร้อนครับอากาศร้อน
หลับ โอ้หลับแล้วก็รวมกลุ่มกันเลยนะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะคะ
นี่มีทั้งตัวเมีย อ่า creamino ตัวละหนึ่งพันบาทครับ
ค่ะเพศผู้เพศเมียราคาเดียวกันเหรอ
ราคาเท่ากันเลยครับ
ค่ะโอ้นี่นอนก็ยังนอนรวมกลุ่มเลยนะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นสี white face ครับ สี white face นี่คือใต้หูเขาจะไม่มีขีดดำ
ค่ะ
เป็นไซส์ช่วงอายุประมาณสองเดือนสองเดือนครึ่งประมาณนี้ครับ
ค่ะ
เป็นไซส์ที่กำลังป้อนนม
<laughs> เออเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
อ่าเพิ่งตื่นครับงัวเงียหน่อย
งอแงเลย
ใช่
ค่ะ
สีสวยนะครับโตพวกนี้สีนี้สี white face เนี่ยพอโตมาแล้ว ตัวจะออกเทาอ่อนๆไม่ใช่เหมือน
ค่ะ
normal normal มันจะออกดำ
ค่ะ
ถ้า white face มันจะออกเทาอ่อนๆ อันนี้เราขายอยู่ตัวละห้าร้อยบาทครับ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียราคาเท่ากัน
ค่ะ
หรือว่าลูกค้ารับเป็นคู่ ก็เดี๋ยวลดให้ครับ เหลือคู่ละเก้าร้อยบาทครับ
ค่ะ
sugar เนี่ยเรามีเกือบทุกสีนะครับ มีตลอดไม่เคยขาด
ค่ะ
มีเยอะครับ อันนี้จะเป็นสี normal ครับ
ค่ะ
เป็นสี normal อายุประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนครับ เรามีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลย มีอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
ของเพิ่งมาส่ง
อ่า
มีตลอดไม่เคยขาดนะครับ normal
ค่ะ
เราขายอยู่ตัวละสี่ร้อยบาทครับ ถ้ารับเป็นคู่ก็คู่ละเจ็ดร้อยบาทครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสี leucistic ครับ ตัวซ้ายมือจะเป็น
ค่ะ
leucistic ขาวล้วน ขาวตาดำ
ค่ะ
leucistic แล้วก็จะมีตัวข้างในจะเป็นสีออกเทาๆนี้เขาเรียก two patch สองสีนี้สามารถผสมรวมกันได้นะครับ ลูกออกมาก็จะได้ทั้งสองสี
ค่ะ
ได้ทั้ง leucistic ได้ทั้ง two patch two patch ก็ออกสีเทาๆควันบุหรี่หน่อยครับ two patch ก็จะมีหลายสีมีเทาอ่อนเทาเข้ม
ค่ะ
เทาหางขาวก็มี ก็ราคา leucistic ก็ราคาตัวละเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อย
two patch two patch ตัวสีเทานี่คือตัวละ หนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกเต่าซูคาต้าครับ
ค่ะ
เป็นชุดแรกของปีนี้ครับ ปีหกแปด
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์ขนาดประมาณสองนิ้วครับ อันนี้เราก็ขายอยู่ตัวละพันห้าครับ
พันห้า
ครับผม
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท เป็นต้นฤดูนะครับ เดี๋ยวพอท้ายๆฤดูก็จะออกมาเยอะๆ มันก็จะถูกกว่านี้ลงมาหน่อยนึง
ค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับ ไม่ไม่เบี้ยว กระดองไม่เบิ้ล
ค่ะ
กินอาหารเม็ดได้แล้ว กินผักสดได้แล้ว
ค่ะ
เราก็สามารถจัดส่งต่างจังหวัดได้นะครับ ส่งได้ทุกจังหวัดเลย
ค่ะ
ก็ราคาค่าส่งก็เริ่มต้นที่สามร้อยบาท ภาคใต้ก็สตาร์ทที่เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ครับ อันนี้จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ครับ
ค่ะ
หนูแฮมหนูแฮมสเตอร์อันนี้จะเป็นสี normal นะครับ
<laughs> นอนนอน
สี normal
ค่ะ
อันนี้อายุไซส์นี้ก็อายุประมาณสามเดือนครับ ก็มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลย
ค่ะ
อันนี้เราก็ขายอยู่ตัวละหกสิบบาทครับ
หกสิบบาท
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ส่งจากจังหวัดได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระรอกจิ๋วครับ
ค่ะ
เป็นกระรอก dormouse
ค่ะกระรอกจิ๋ว
กระรอกจิ๋วครับ มันก็จะมีสีธรรมดา
ค่ะ
มี normal มีด่าง แล้วก็มีด่างมากด่างน้อย
อ่า มีให้เลือกหลายสีเลยนะค่ะ
ใช่ครับ ถ้าอย่างสีธรรมดาเราก็ขายอยู่ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ถ้าด่างเยอะขึ้นมาหน่อยก็ตัวละสองร้อยห้าสิบสามร้อย ก็แล้วแต่
เขา เขาออกโทนเหลืองอ่ะอันเนี้ย
แล้วแต่ตัว อ่าอันนี้ไม่ได้อาบน้ำแต่อาบน้ำมันก็จะขาวครับ
เหลืองน้ำตาล อ๋อ
อาบน้ำเขาเรียกอาบทรายครับ
<laughs> ค่ะอ๋ออาบทรายค่ะ
ใช่อาบทรายมันก็จะขาวขึ้นครับ
อันนี้ก็เห็นเหมือนจะเป็นอะไรอ่ะ เหลืองเหลืองหรือว่าน้ำตาลน้ำตาลอ่ะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลอะเลอะเลอะฉี่ตัวเองครับ
อืม
ก็จะสไตล์คล้ายๆเหมือนชูก้าครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนู fat tail ครับ
ค่ะ
เป็นหนูหางป่อง อันนี้เป็นใช่
หางอ้วนๆสั้นๆนะ
ถ้ายิ่งกินที่มีโปรตีนสูงๆแล้วหางก็จะอ้วนสวย
ค่ะ อ่า
ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้เป็นเพศเมียครับ
ค่ะ
เป็นเพศเมีย ถ้ามีตัวผู้อยู่ก็ตัวเมียไปผสมได้ อันนี้เราขายอยู่ตัวละเก้าร้อยบาทครับ
ตัวละเก้าร้อย
ครับผม
ค่ะ ถ้าเป็นเพศผู้เพศเมียราคาเขาต่างกันไหม
ราคาเท่ากันครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นรุ่นลูกแบบแบบว่าน่ารักน่ารักก็จะเขาจะขายกันอยู่ประมาณพันสองถึงพันห้าครับ
บ้านเราพอได้ไหมเนี่ย
พอได้ครับ เพราะเหมือนหนูเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่ว่า
อ่า
ไม่ได้ทำง่ายครับ
ค่ะ
ใช่ ไม่ได้ทำง่ายเหมือนกัน อันนี้เป็นหนูแฮมสเตอร์ครับ เป็นสายพันธุ์โลโบ
ค่ะ ค่ะ
โลโบจะเป็นสายพันธุ์ขนยาว ขนยาวมีหนวด
ค่ะ
น่ารัก
<laughs>
สายพันธุ์นี้ชอบวิ่งครับ
ค่ะ อ่า
ชอบวิ่งเครื่องเล่นของเล่นจักรเล่นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
วิ่ง จะวิ่งเยอะกว่าสายพันธุ์ปกติ พวก normal winter white อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้จะอ้วนสวยนะ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์อายุประมาณสองเดือนครึ่งสามเดือนประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้เราก็ขายอยู่ตัวละแปดสิบบาทครับ
เราส่งต่างจังหวัดได้ไหม
ส่งได้ครับ
ส่งได้นะ
แต่ว่า ก็ต้องดูว่าเป็นจังหวัดไหนด้วย ถ้าไกลๆมากๆก็ไม่อยากส่งเพราะว่าหนูมันทนความร้อนไม่ค่อยได้ครับ
ค่ะ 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 อันนี้ก็ต้องมาคุยกับทางร้านอีกทีนะคะถ้าเรื่องของการจัดส่ง
ใช่ครับ ต้องคุยกับที่ร้านก่อน ใช่ครับ เราส่งให้ได้หมดอะครับ แต่ว่าก็คือถ้าเป็นบางจังหวัดที่มันไกลๆ
ค่ะ
เราก็ ต้องต้องคุยกันก่อนครับ มันบางทีมันมีความเสียหายได้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey sun conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus แล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนูใจแอนครับ
ค่ะ
ใจแอนไทย
โอ้โห เยอะเลย
ใจแอนไทย
ค่ะ
ตัวก็สามารถใหญ่ได้ขึ้นกว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ โอ้โห อันนี้คือยังเล็กเหรอ
ยังเล็กอยู่ครับ อันนี้ไซส์อายุประมาณเดือนครึ่งครับ
ค่ะ อ๋อ นี่เดือนครึ่งยังโตกว่านี้ได้อีก
ใช่ครับ ยังโตกว่านี้ได้
ค่ะ
ตัวใหญ่
อ่า
ตัวใหญ่ไข่ย้อยครับ พันธุ์นี้ใจแอนตัวพอตัวใหญ่แล้วไข่เขาจะย้อย
<laughs> ค่ะ อ๋อ
บางคนลูกค้าไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมตูดจะย้อย
อ่า
นึกว่าเป็นโรคไม่ใช่ครับนั่นคือไข่ของเขาครับ
อ๋อเป็นสายพันธุ์อ๋อ
ขายอยู่ตัวละหกสิบบาทครับ
ตัวละหกสิบนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ทุกสีนะ
ทุกสีครับ ผู้เมียราคาเท่ากัน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ครับ อันนี้จะเป็นสี
ค่ะ
yellow ครับ เป็น yellow ตาดำ
ค่ะ
มันจะมี yellow ตาดำกับ yellow ตาแดง
ค่ะ แล้วราคาเขาต่างกันไหมคะตาดำกับตาแดง
ราคาเท่ากันครับ
เท่ากัน
ใช่ครับ บางทีลูกค้า เด็กๆเขาไม่ชอบตาแดงครับ มันดูน่ากลัว
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยเอาเอาตาดำมาให้ลูกค้าแบบนี้ดีกว่า
ค่ะ
ก็จะเป็น yellow นี่คือเราขายอยู่ตัวละเก้าสิบบาทครับ
เก้าสิบนะ
ครับผม
อันนี้ให้เขาแทะข้าวโพดได้ใช่ไหมคะ
ข้าวโพดแอปเปิลได้ครับ
ค่ะ
บวบเหลี่ยมได้ครับ
อ่าทานกินบวบได้ด้วย
บวบเหลี่ยมได้ครับ
ค่ะ
บวบเหลี่ยมมันจะเป็นธาตุเย็นทำให้ให้ตัวเขาเย็นครับ
อ๋อค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้ตัวละเก้าสิบบาทครับ
เก้าสิบ
ใช่
ค่ะ
จะเป็นไซส์อายุประมาณสองเดือนสามเดือนครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องเม่นแคระครับ
ค่ะ นาซุกไปแล้ว
ใช่มันน้องเม่นแคระก็จะกินอาหารเม็ดแล้วก็กินหนอนนกครับ
ค่ะ ค่ะ
หนอนนกหนอนยักษ์ได้ครับ หนอนนกขีดละสามห้า อันนี้เม่นแคระเราขายอยู่ตัวสามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
ก็จะมีไซส์อายุประมาณเดือนครึ่งสองเดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อันนั้นไปนอนไปแล้วค่ะหน้าซุกไปในขี้เลื่อยแล้ว
นอนครับ นอนซุกเลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกกระต่ายไทยครับ
ค่ะ
กระต่ายไทยหูยาวหน้ายาว
ค่ะ
ตัวใหญ่ โตเต็มที่น้ำหนักอยู่ประมาณสามโลครับ อันนี้เราก็ขายอยู่ตัวละร้อยยี่สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกระต่ายแคะครับกระต่ายแคะ
ค่ะ
เอ็น ดี
เอ็น ดี ค่ะ
เอ็นดี หูสั้นหน้าสั้น
ค่ะ
โตเต็มที่ น้ำหนักไม่เกินโลครึ่งครับ
ค่ะ โอ้น่ารักเลย อันนี้คืออะไรเกรดเลี้ยงเล่น
เลี้ยงเล่นครับเกลียดเลี้ยงเล่นครับถ้าสายประกวดก็ตัว
ค่ะ อ่า
ห้าหกพันหมื่นหนึ่งขึ้นไป
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบ เลี้ยงเล่นๆเด็กปิดเทอมเงี้ยครับก็จะเป็นไซส์นี้หรือว่าลูกค้าไม่ต้องการตัวใหญ่ก็จะเป็นไซส์เนี้ยครับมันจะ
ค่ะ ค่ะ
กำลังอุ้มพอดีครับ
ราคาเท่าไหร่คะถ้า เอ็น ดี
เอ่อ เอ็น ดี เราขายอยู่ตัวสี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น Holland Lop ครับ
ค่ะ
ฮอลแลนด์ Lop ก็จะเป็นพันธุ์หูตก
ฮอลแลนด์ลอบ ค่ะ
อ่า ที่เล่นครับ
อ่า ว่าไงว่าไงลูกฮะ ค่ะนอนเลย
นอน
อ้าว ทำไมทำงั้นล่ะลูก
<laughs>
<laughs> มันนอนอย่างนี้เฉยเลยเหรอ
ใช่
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ถ้า Holland Lop ก็อยู่ที่ตัวละหกร้อยบาทครับ
หกร้อยค่ะ
ครับผม
<laughs> เอ๊ะ เอาไงลูกฮะ
หมุนตามไม่ทันเลย
สนนะเราอะฮะ กล้องหมุนไม่ทันแล้วลูก
ซนครับพันธุ์นี้จะเหมือนนิสัยพอโตมาลักษณะจะเหมือนน้องหมาน้องแมวครับ
ค่ะ อ่า
วิ่งเล่นปล่อยในบ้าน
ค่ะ
ได้ครับ
หกร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าราคาก็ขึ้นอยู่ที่แล้วแต่รอบนะเพราะว่าพันธุ์นี้มันค่อนข้างจะ
ค่ะ
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เรื่อยครับเพราะของมันขาดบ่อยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายแคระ เอ็น ดี ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีเทาแล้วก็มีสีดำ
เทากับดำนะ
อันนี้พอตัวใหญ่เนี่ย ตัวนี้ก็อายุประมาณสี่เดือนครับ
ค่ะ
ตัวจะเริ่มใหญ่ขึ้นมาจากชุดเมื่อกี้
อ่า ค่ะ
ถ้าเป็นสีดำนี่ก็เราขายอยู่ตัวสามร้อยครับ
ค่ะ
สีเทาก็สี่ร้อยบาทครับ
อ๋อ อันนี้ก็อยู่ที่สีด้วยเหมือนกัน
อยู่ที่สีครับสีดำ สีดำจะราคาถูกกว่าครับ
ค่ะ
หาไม่เจอ เน็ต
<laughs> ตาอยู่ไหนลูก ตาดำ หน้าดำ
ตาดำใช่ครับ
มองไม่เห็นเลยลูก
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหนูขวัญหนูตะเภานะครับ
<laughs> ค่ะ
เป็นไซส์อายุประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนครึ่ง
อ๋อหนึ่งเดือนค่ะ
ใช่ ตัวเล็กน่ารัก ขนย้อนๆ ขนกลับๆนี่ก็จะเป็นหนูขวัญ ตัวขนเรียบนี่จะเป็นหนูตะเภา
ค่ะ
จะอยู่ในกลุ่มของหนูแกบบี้เนี่ยแหละครับ แต่ว่าเขาแยกสายออกมา
ค่ะ
เป็นตัวธรรมดา พวกนี้เรียกตัวธรรมดา อันนี้เราก็ขายอยู่ตัวละสองร้อยบาทครับ
ทั้งหนูขวัญและก็หนูตะเภาราคาเดียวกัน
ใช่ครับผม
ค่ะ
ราคาตัวละสองร้อยบาท มีตลอดไม่เคยขาดนะครับ
อ่า มีเข้ามาตลอดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหนูแกบบี้ครับ
ค่ะ
หน้าสั้น หูพับ
อ่า
นะครับ
สวยกันคนละแบบเลยนะ
ใช่ครับ หน้าตาเขาจะคนละคนละแบบกันเลย ถ้า
ค่ะ
เริ่มตอนโตแล้วจะสวย อันนี้เป็นพันธุ์ขนสั้น
ค่ะ
มันจะมีอีกพันธุ์หนึ่งจะเป็นพันธุ์ขนยาวเป็นโคโลเน่อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะนี้
ถ้าเป็นแกบบี้แท้นี่เราขายอยู่ตัวละเจ็ดร้อยครับ
ค่ะ
มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ
แท้กับไม่แท้คือผสมเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับ มันจะมีลูกผสมด้วย แล้วก็จะมีบางคนเข้าใจผิด
อ๋อ
ว่าหนูตะเภาขนเรียบเนี่ยเป็นแกบบี้
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ให้สังเกตที่ใบหูหูจะพับ
ค่ะ
แล้วก็หน้าจะสั้นกว่าครับ
ร้านเปิดวันอะไรบ้างคะ
ที่ร้านผมนี่ก็คือเปิด อ่าถ้าเปิดจริงๆก็คือเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็คือตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ
ค่ะ
ถ้า ถ้าวันพฤหัสศุกร์เนี่ยคือเปิดหลังเที่ยงครับ
พฤหัสกับศุกร์ ค่ะ
แต่ว่าสัตว์เลี้ยงบางอย่างก็จะมีมาไม่ครบ เพราะว่าผมไม่ได้เอามามันร้อนนะครับ
ค่ะ
ก็จะเอามาเต็มๆคือวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าลูกค้าอยากจะมาดูก็คือโทรมาก่อนก็ได้ครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าหก เก้าสองห้า หนึ่งแปดหนึ่งห้าครับ แอดไลน์ก็ได้ครับ อันนี้เป็นเป็นลูกไก่แจ้ครับ
ค่ะ
ลูกไก่แจ้ญี่ปุ่น เขียนเลี้ยงเล่นนะครับ
ค่ะ
เลี้ยงเล่นทั่วไป อันนี้ตัวผู้หมดเลย
อ่าตัวผู้หมดเลย
ใช่ครับมีตัวผู้แล้วก็มีตัวเมียด้วยตัวเมียก็อยู่อีกกรงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเพศผู้แยกไว้แล้ว
ใช่ครับผมแยกไว้
ค่ะ ตัวเท่าไหร่นะคะเนี่ย
อันนี้ตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ
ตัวละร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นคู่ก็ เป็นคู่ก็ลูกค้ามาเลือกได้ครับที่ร้านมีครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเพศเมียครับ
ค่ะ
เป็นไก่แจ้ญี่ปุ่น
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเพศเมีย
อันนี้ก็ราคาเดียวกัน
ใช่ครับตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะอันนี้จะแยกไว้ว่าเป็นเพศเมีย
ใช่ครับ
ค่ะสีสันเขาก็สวยนะ
ก็เป็นสีเขาเรียกสีลายลายลายป่าครับ
ค่ะ อ๋อจะตัวโตกว่านี้เยอะไหมคะเนี่ย
ไม่ไม่เยอะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีแก๊งตัวโตด้วยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไก่แจ้ครับไก่แจ้ญี่ปุ่น
ค่ะ
อันนี้เก็บเกรดเลี้ยงเล่นนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย
ค่ะ อันนี้ตัวละเท่าไหร่คะ
เป็นตัวผู้หมดเลย อันนี้เราขายอยู่ตัวละสามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
ตัวสามร้อยห้าสิบ นี่ครับ หมุนโชว์หน่อย อันนี้ก็จะเป็นเพศเมียครับเป็นไก่โตรุ่นโตนะครับก็จะเป็นเพศเมีย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันครับสามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกคุ้มครับนกคุ้มอเมริกัน
ค่ะ
อเมริกา
ค่ะ
นี่จะเป็นนกวัยรุ่นนะครับยังโตไม่เต็มที่
อ่า
แล้วก็ก็มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียครับ
ค่ะ
เออเราขายอยู่ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
ตัวละหนึ่งร้อย
ครับผมตัวละหนึ่งร้อยเลือกได้เลยสวย
ค่ะ พอเขามาอยู่รวมกันก็จะมีถอนขนกันบ้างเนาะอันนี้
ๆอ่า เอ่อทางฟาร์มนี้เขาไม่ได้ขีบปีกไว้เอ้ยไม่ได้ขีบที่ปลายปากให้อะครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าขีบมาปากมันก็จะไม่สวยแล้วก็
ค่ะ
จะ แต่ว่ามันก็ข้อดีก็คือถ้าขีบปากมันจะถอนไม่ไม่ถอนขนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ขีบเนี่ยก็คือเนี่ยครับถอนขนกัน ถอนขนกันหมด
ค่ะ แต่อีกไม่นานก็น่าจะไข่ไหมคะเนี่ยอีกนานไหม
เอ่อจะเริ่มไข่ตอนอายุประมาณสามเดือนครึ่งครับสามเดือนครึ่งสี่เดือนครับ
ค่ะ เพราะสามสี่เดือนก็เริ่มไข่แล้วเหรอ
ใช่ครับถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์ก็ไข่เลยครับ
ค่ะ